ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลทิ้งห่างซุปเปอร์คอมวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีก ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ฟาดแข้งไปแล้ว สิบเจ็ด นัด โดยลิเวอร์พูลเป็นทีมนำมี สามสิบเก้า คะแนนแม้เล่นไปแค่ สิบหก เกมก็ตาม ด้านเชลซีตามมาเป็นอันดับสองมี สามสิบห้า คะแนนจาก สิบเจ็ด เกมขณะที่ออปต้าบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังนำซุปเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีก โดยผลออกมาว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสเข้าป้ายสูงถึง แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ด้านอาร์เซนอลตามมาเป็นที่สอง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเชลซีอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แมนซิตี้มีโอกาสป้องกันแชมป์เหลือแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนทีมที่จะจบอันดับสุดท้ายของตารางนั้นซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ออปต้าวิเคราะห์ว่าเซาท์แฮมป์ตันมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยอิปสวิช สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผลวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกของซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ออปต้า หนึ่ง ลิเวอร์พูล แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ สอง อาร์เซนอล เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม เชลซี สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สี่ แมนซิตี้ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทีมอื่นๆโอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูลรออะไร โคดี้กักโปชี้โคตรโชคดีมีโมซาลาห์ร่วมทัพ โคดี้กักโปแนวรุกฟอร์มแรงของลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าซุปเปอร์สตาร์หลังนักเตะโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดและมีส่วนนำหงแดงสร้างผลงานที่แข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ บังโมสร้างชื่อเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่ยิงและแอสซิสต์ได้มากกว่า สิบ ประตู เป็นซีซั่นที่ สี่ ติดต่อกัน หลังทำสองประตูกับสองแอสซิสต์ในเกมกระซวกสเปอร์ยับคาบ้าน หกต่อสาม เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนี้ King of Egypt กระทุ้งให้ลิเวอร์พูลรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเก้า ประตูแล้วจาก สามร้อยเจ็ดสิบสาม นัด ขยับขึ้นสู่อันดับ สี่ ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของถิ่นแอนฟิลด์ โดยตามหลังเอียนรัต สามร้อยสี่สิบหก ประตู โรเจอร์ฮันต์ สองร้อยแปดสิบห้า ประตู และกอร์ดอนฮอดสัน สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตู อย่างไรก็ตามสาวกเดอะคอปรู้สึกหวั่นใจที่อาจเสียนักเตะที่เก่งที่สุดของทีมในเวลานี้ เนื่องจากเขาเหลือสัญญาจนกระทั่งสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า และการขยายสัญญาฉบับใหม่ยังไม่คืบหน้า นั่นทำให้ซาลาห์สามารถเจรจากับทีมต่างแดนได้ทันที ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนี้เป็นต้นไป กักโปเปิดใจว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ ซึ่งเราทุกคนก็ได้เห็นกันแล้ว ทั้งจำนวนประตูที่เขายิงได้ และจำนวนแอสซิสต์ที่เขาทำให้เราด้วย วิธีการเล่นของเขา แนวทางที่เขาจัดเตรียมให้ผู้เล่นตัวรุกและกองกลาง อย่างเช่นตัวผมในเรื่องตำแหน่งการยิงประตู และการสร้างความอันตราย ถือเป็นผลงานระดับสูง ผมหวังว่าเขายังคงสามารถทำผลงานได้แบบนี้ไปอีกยาวนาน เราโชคดีมากๆที่มีเขาและภูมิใจอย่างยิ่งที่เรามีเขาเป็นเพื่อนร่วมทีม รวมทั้งพยายามทำให้เขาสร้างผลงานให้ดีกว่านี้ ขณะเดียวกันเขาก็พยายามทำให้เราสร้างผลงานให้ดีขึ้นเช่นกัน สตาร์ชาวดัตช์ระบุ ฟิลแม็กนาลตี้นักข่าวจาก บี บี ซี Sport กับสถานการณ์สัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและเฟอร์กิลฟานไดในเวลานี้สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันที่สโมสรลิเวอร์พูลนั้นผมไม่คิดว่าปัญหาย่อยเหล่านี้สัญญาผู้เล่นจะก่อให้เกิดความไม่สงบในทีมต่อภารกิจของลิเวอร์พูลในการคว้าแชมป์ลีกในเวลานี้ เพราะผมคิดว่าผู้เล่นทั้งสามคนมีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆไม่ต้องพูดถึงดีเกินไปจนทำให้เกิดความว้าวุ่นใจอะไรแบบนั้นได้พวกเขารับมือกับสิ่งนั้นได้ดีอย่างมากอยู่แล้ว และผมคงแปลกใจมากหากมีอะไรใหญ่โตเกิดขึ้นกับอนาคตของทั้งสามคนในเดือนมกราคมนี้แม้แต่กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่รายล้อมไปด้วยการคาดเดามากมายเกี่ยวกับเรอัลมาดริดและผมคิดว่าตอนนี้ไม่น่าเป็นไปได้ที่สิ่งที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นไขว้เขวจะเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลเนื่องจากสัญญาของทั้งสามคนเนื่องจากลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับหัวตารางของลีกและอยู่ในอันดับหนึ่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและกำลังมองหาที่จะชนะทั้งหมดทัวร์นาเมนต์สำคัญนี่หมายถึงการมุ่งความสนใจไปที่สนามไม่มีอะไรเกิดขึ้นเบื้องหลังเกี่ยวกับสัญญาดังนั้นทุกอย่างจึงค่อนข้างที่จะผ่อนคลายและไม่ต้องกังวลอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าทั้งสามคนเป็นมืออาชีพมากๆอยู่แล้วและยังคงเป็นมืออาชีพที่สูงอย่างมากจริงๆพวกเขาไม่ปล่อยให้เรื่องนอกสนามมาทำลายสมาธิในการเล่นฟุตบอลและบรรยากาศในทีมอย่างแน่นอนนะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโคยืนยันความตั้งใจของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังคงเหมือนเดิมก็คือการได้อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปโดยผลงาน สอง ประตู สอง แอสซิสต์ในเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมาซาลาห์ไม่ทิ้งทางเลือกอื่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วความสำเร็จอื่นๆที่ต้องบรรลุและอีกหนึ่งข้อบ่งชี้ถึงการที่สโมสรไม่สามารถทนต่อการสูญเสียเขาไปเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ได้ นาฬิกาอาจจะกำลังเดินไปเกี่ยวกับการเจรจาสัญญาของซาลาห์เช่นเดียวกันกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเฟอร์กิลฟานไดค์พวกเขาจะสามารถพูดคุยกับสโมสรอื่นนอกลีกภายในเวลาไม่ถึงสองสัปดาห์จากนี้แต่ยังไม่มีอะไรที่บอกว่าสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของนักเตะทั้งสามคนในความเป็นจริงแล้วในเวลานี้ซาลาห์มุ่งมั่นที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลเท่านั้นและเขาต้องการที่จะบรรลุข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลให้ได้โดยเร็วที่สุดอีกด้วยต้องยอมรับเลยว่าผลงานในฤดูกาลนี้ของซาลาห์คือสุดจริงๆฟอร์มเรียกสัญญาฉบับใหม่ชัดๆและมันคู่ควรที่จะให้เขาด้วยเพราะถ้าไม่มีเขาทีมคงไม่อยู่ตรงหัวตารางจนถึงตอนนี้แน่ๆนะครับ ต่างกันแค่ไหนเทียบผลงานลิเวอร์พูลเวลามีและไม่มีอิบราฮิมาโกนาเต้ลงสนามในซีซั่นนี้โกนาเต้ไม่ได้ลงช่วยทีมตั้งแต่บาดเจ็บหัวเข่าจากนัดชนะเรอัลมาดริดสองต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดห้าช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและคาดว่าคงจะกลับมาลงสนามได้ในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้ผลงานของลิเวอร์พูลเวลามีและไม่มีโกนาเต้ลงเล่นในฤดูกาลนี้มีโกนาเต้สิบแปดเกมไม่มีโกนาเต้หกชนะมีโกนาเต้สิบหกไม่มีโกนาเต้สี่เสมอมีโกนาเต้หนึ่งไม่มีโกนาเต้สองแพ้มีโกนาเต้หนึ่งไม่มีโกนาเต้ ศูนย์ เสียประตูมีโกนาเต้ สิบเอ็ด ไม่มีโกนาเต้ เจ็ด เสียประตูเฉลี่ยต่อเกมมีโกนาเต้ ศูนย์จุดหก ไม่มีโกนาเต้ หนึ่งจุดหนึ่งหก คลีนชีทมีโกนาเต้ สิบเอ็ด ไม่มีโกนาเต้ สอง เปอร์เซ็นต์คลีนชีทมีโกนาเต้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโกนาเต้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮูสกอร์รายงานว่าหลังจากที่อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับบาดเจ็บไปคู่แข่งของทีมลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกก็เริ่มเน้นการโจมตีทางด้านขวาของแนวรับของทีมอาร์เนอร์เป็นส่วนใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีของฟูแล่ม ในเกมลีกล่าสุดก็พบว่ามีอัตราเข้าขึ้นเกมเข้าโจมตีอยู่ทางด้านขวาเช่นกันฟูแล่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แมนซิตี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าคู่แข่งเองก็น่าจะรู้แล้วว่าแผนของอาร์เนอร์ในการขยับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเข้ามาอยู่ด้านในบางครั้งหรือจังหวะที่เขาลอยขึ้นมาช่วยเกมรุกจะทำให้พื้นที่ตรงนั้นมักที่จะมีช่องว่างเสมอและที่ผ่านมาพื้นที่ตรงนั้นได้รับการดูแลจากโกนาเต้มาโดยตลอดและนี่คืออัตราการชนะการดวลกลางอากาศในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ สามสิบ ครั้งขึ้นไป แปดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เจ็ดสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ คอนสแตนตินอส มาโปลปานอส เจ็ดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เจมส์ ทาคอฟสกี้และด้วยเหตุนี้โกนาเต้จึงมีความสำคัญต่อทีมลิเวอร์พูลอย่างมากเลยทีเดียวในระบบการเล่นของอาร์เนอร์ในเวลานี้ This is Anfield รายงานว่าคาดว่าอิบราฮิมาโกนาเต้จะยังไม่กลับมาฟิตอีกครั้งก่อนสิ้นปีนี้แม้ว่าจะมีรายงานว่าโกนาเต้นั้นกลับมาทำการฝึกซ้อมในโปรแกรมพิเศษส่วนตัวในโรงยิมที่แอคซ่าได้แล้วจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าที่เขาได้รับในเกมกับเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาตามรายงานระบุว่าปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้กลับมาทำการฝึกซ้อมได้สัปดาห์กว่าๆแล้วในโรงยิมแต่ทีมงานสตาฟโค้ชต้องการระมัดระวังในการฟื้นตัวของเขาเป็นอย่างมากคาดว่าโกนาเต้อาจจะกลับมาได้อีกครั้งในช่วงปลายเดือนนี้หรืออาจจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์พบกับแมนเชสเตอร์ในต้นเดือนมกราคม ไม่เหมาะอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังลิเวอร์พูลปรามแฟนบอลบางส่วนของทีมว่าไม่ควรเยาะเย้ยที่บุคโยซาก้าปีกของอาร์เซนอลได้รับบาดเจ็บแบบรุนแรงซาก้ามีอาการเอ็นร้อยหวายฉีกจากเกมที่อาร์เซนอลชนะคริสตัลพาเลซเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของไอ้ปืนใหญ่บอกเองว่าดาวเตะตัวเก่งอาจจะต้องพักหลายสัปดาห์ขณะที่สื่อบางเจ้าก็บอกว่า ซาก้าอาจจะต้องรอถึงเดือนมีนาคมกว่าที่จะกลับมาลงสนามได้ อาการเดี้ยงของซาก้าทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนออกมาพิมพ์ข้อความแบบสะใจเพราะก่อนหน้านี้กองเชียร์อาร์เซนอลบางคนโพสต์ข้อความเชิงแช่งให้โกนาเต้เจ็บหนักจนต้องพักยาวซึ่งหนึ่งในเดอะคอปที่ออกมาพิมพ์แบบนั้นคือ account ชื่อริซี่ที่พิมพ์ว่ากำตามสนองว่ะอย่างไรก็ตามโกนาเต้เข้าไปพิมพ์ตอบโพสต์นั้นในช่วงก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ว่าเราไม่เหมือนพวกเขาเราไม่หวังให้ใครเจอกับเรื่องร้ายๆยังไงก็ตามอินชาอัลเลาะห์วันนี้เราต้องลุ้นสามแต้มสำคัญซึ่งมันก็มีคนกดถูกใจข้อความของเขาราว สามหมื่นสองพัน ครั้งเลยทีเดียวขณะที่ตัวริซี่ก็โพสต์ตอบดาวเตะชาวฝรั่งเศสว่าถูกและพวก ต้องคิดในแง่ดีอยู่เสมอ อินชาอัลเลาะห์วันนี้เราจะได้สามแต้มแน่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระ